สวัสดีครับ ดี ไอ วาย ซ่อมทุกอย่าง ขาเต็นท์หัก นะครับ หัก ขาเต็นท์พับหัก หักช่วงนี้ครับ เพราะเหล็กมันบาง บางมาก นี่ทำเสร็จแล้ว ใช้ได้ แข็งแรง นี่ หักอย่างนี้ครับ บางเจี๊ยบ เชื่อมไม่ได้ นี่กำลังจะหัก เปลี่ยนซะเลย นี่ทำเสร็จแล้วเหลืออีกท่อนหนึ่ง วิธีการนำท่อเอา พี วี ซี ไปลนไฟแล้วก็บีบ ให้มันแบนอย่างนี้ครับ รูปทรงเดียวกับตัวนี้ นี่ครับ มันก็จะมีช่วงกลาง ก็ทำเหมือนกัน ลนไฟแล้วก็บีบ แล้วก็เจาะรู เสร็จแล้วก็ยึดแทนเลย เหมือนตัวนี้ เรียบร้อยอย่างนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ